ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับเป็นประจำนะครับที่เราจะได้ร่วมพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของประวัติศาสตร์การทหารของประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับหลากหลายเรื่องราวทีเดียวที่น่าสนใจนะครับซึ่งหลายๆคนก็สามารถที่จะติดตามแล้วก็เรียนรู้นะครับในเรื่องราวของประวัติศาสตร์เพื่อนำมาใช้ในปัจจุบันได้นะครับเป็นอย่างดีเลยทีเดียววันนี้แน่นอนครับเราไปร่วมพูดคุยกันนะครับกับท่านพลตรีสันนิโรธธรรมยศนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับท่านพลตรีสันนิโรธครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสิทธิชัยครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับขออนุญาตเรียกเป็นอาจารย์หนุ่มกันแล้วกันนะฮะอาจารย์ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ได้ครับอาจารย์ครับพูดถึงเรื่องราวของสงครามไทยกับเวียดนามเนี่ยหลายคนเคยได้ยินนะครับว่าไทยเนี่ยไปร่วมรบกับสงครามเวียดนามมาแต่ก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเรื่องราวของสาเหตุที่ไปรบเป็นอย่างไรแล้วก็แน่นอนแล้วครับว่าเกียรติประวัติของนักรบไทยหรือว่าทหารไทยที่ไปร่วมในสงครามเวียดนามในครั้งนี้เนี่ยนะเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับ เรื่องของสงครามเวียดนามนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่โลกเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองขั้ว
ครับ
นะครับ ช่วงปี สองพันห้าร้อยแปด สองพันห้าร้อยเก้า เนี่ยนะครับช่วงนั้นโลกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย
ครับ
คือฝ่ายโลกเสรีประชาธิปไตย ซึ่งมีสหรัฐเป็นแกนนำ
อืม
แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายคอมมิวนิสต์ ซึ่งมีสหภาพโซเวียต ซึ่งก็คือรัสเซียในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งสมัยนั้นยังไม่แตกกระสานซ่านเซนเป็นรัฐเล็กเป็นประเทศเล็กประเทศน้อยแบบนี้นะครับเป็นสหภาพโซเวียตที่ใหญ่โตมาก
อืม ครับ
แล้วก็มีจีนคอมมิวนิสต์นะครับ สองพี่ใหญ่นะครับ คือจีนกับ
อืม
สหภาพโซเวียตเป็นพี่ใหญ่ทางฝั่งคอมมิวนิสต์ ก็พยายามเผยแผ่ลัทธิของตัวเองนะครับ จะแผ่ขยายออกมานะครับ อย่างในเกาหลีใต้รบกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ในอินโดจีนก็มีการเผยแผ่อิทธิพลของคอมมิวนิสต์เข้ามาซึ่งเวียดนามก็แบ่งเป็นสองขั้ว คือเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้
อืม
เวียดนามเหนือเนี่ยก็ปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์ เวียดนามใต้ก็เป็นระบอบเสรีประชาธิปไตยนะครับ
ครับ
ก็ลาวก็แบ่งออกเป็นสองขั้ว รบกันลาวฝ่ายขวาเป็นฝ่ายราชอาณาจักรมีเจ้ามหาชีวิต แล้วก็ฝ่ายซ้ายนะครับเป็นฝ่ายคอมมิวนิสต์
อืม
กัมพูชาก็แบ่งออกเป็นสองขั้วอีกเหมือนกัน ฝ่ายหนึ่งก็เป็นฝ่ายเสรีประชาธิปไตย
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นฝ่ายคอมมิวนิสต์ ซึ่งก็คือเขมรแดงที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนกัมพูชานี่แหละ
อืม ครับ
นะครับ แต่สามประเทศอินโดจีนนี่ก็รบเป็นสงครามกลางเมืองไทยเราเองนะเวลานั้นเนี่ยก็เจียนอยู่เจียนไป เพราะว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากคอมมิวนิสต์นอกประเทศนะครับ
อืม ครับ
ทั้งจากจีนจากลาวจากกัมพูชาเนี่ยจากเวียดนามเนี่ยเข้ามาตั้งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย แล้วก็ประกาศวันเสียงปืนแตก
อื
นะครับ สองพันห้าร้อยสิบ
ม
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ
ครับ
เสียงปืนแตกในภาคเหนือ เสียงปืนแตกในภาคอีสาน นะครับแล้วก็วันเสียงปืนแตกหมายความว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ยเขาจับอาวุธมีกองกำลัง
อื
ขึ้นต่อสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับเราเรียกกันกองกำลังติดอาวุธของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในยุคนั้นเนี่ย
ม ครับ
เราเรียกว่าผกคนะครับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับใครเกิดมาในยุคนั้นคงจำกันได้ผกค
อืม อืม
แล้วก็สามารถเข้าประกาศพื้นที่สีแดงในประเทศไทยเนี่ยได้เยอะมากนะครับ
ครับ
ภาคอีสานเนี่ยนะครับแล้วบ้านผมเองที่พิษณุโลกเนี่ยเขาค้อหินร่องกล้าเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ก่อนตอนเป็นเด็กๆตอนอายุเจ็ดขวบแปดขวบคุณพ่อยังพาไปเที่ยวแถววังทอง
อื
นะครับไปเที่ยวแถวทางไปเพชรบูรณ์ได้
ม ครับ
แต่พออายุสักสิบขวบนี่ไปไม่ได้แล้วเพราะว่ามีคนเอาป้ายไปติดนะเส้นทางที่จะวิ่งเลยวังทองออกไปเนี่ยไปเขาค้อไปหินร่องกล้าเนี่ยเขามีป้ายมาติดว่าสุดเขตประเทศไทย
อื ม ครับ อ๋อ
นะก็คือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเขาประกาศเป็นเขตปลดปล่อยของเขา
<chuckles> อ๋อ
ในยุคนั้นเนี่ยใครเข้าไปในพื้นที่แถวนั้นเนี่ยเป็นครูเป็นอะไรเนี่ยแถวซับไพวันเลยไปชาติการอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
พี่สาวผมเนี่ยจบครูสมัยนั้นเขาเรียกวิทยาลัยครูพิบูลสงครามที่พิษณุโลกเขาให้จับฉลากนะใครให้จับฉลากคนที่ได้ที่หนึ่งก็ได้จับได้เลือกลงในเมืองพี่สาวผมเลือกลงนู่นเลยชาติการเลยครับสมัยนั้นยังเป็นกิ่งอำเภอร้องไห้เลยนะครับเพราะเป็นพื้นที่สีแดง
ครับ อืม อืม อื้อฮือ ครับ ครับ
ไม่ใช่พื้นที่สีชมพูนะ
ครับ
สีชมพูหมายความว่ามีการแทรกซึมของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์
ครับ
แต่สีแดงนี่หมายถึงเขาประกาศเป็นเขตอิทธิพลเลยนะคือต้องไปเป็นครูอยู่ในคอมมิวนิสต์นะครับ
อืม ครับ
สอนหนังสืออยู่นี่คอมมิวนิสต์ก็เดินถือปืนกันเป็นแถวเลยนะเดินเข้ามาในโรงเรียนเลยอย่างเงี้ยนะครับ
<chuckles> เออครับ
ทีนี้ก็ทำให้เราเนี่ยจำเป็นจะต้องต่อสู้แล้วก็หลุดเข้าอยู่ในโลกของสงครามเย็นด้วยนะครับการต่อสู้ทางลัทธิตอนนั้นเนี่ยเวียดนามเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมากคือมันออกมาในรูปของสงครามเต็มรูปแบบเลยเวียดนามเหนือส่งกำลัง
ครับ
ลุกล้ำเข้ามาในเวียดนามใต้ แล้วก็
อืม
จัดตั้งกองกำลังติดอาวุธขึ้นในเวียดนามใต้พวกเวียดนามเหนือเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ไปเอาชาวบ้านนะคล้ายๆกับผกคบ้านเรานี่แหละนะครับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในบ้านเราแต่ว่าในเวียดนามใต้เนี่ยเขาจัดตั้งได้เข้มแข็งมากเพราะว่าเวียดนามเหนือเนี่ยแทรกซึมเข้ามามาฝึกชาวบ้านนะชาวบ้านที่อาศัยเงื่อนไขทางสังคมถูกกดขี่จากรัฐบาลเวียดนามใต้หรือว่าเรื่องของเงื่อนไขทางเศรษฐกิจยากจนข้นแค้นก็ไปจัดตั้งพวกนี้เราเรียกว่าพวกเวียดกงเนี่ยเวียดกงกับเวียดนามเหนือเนี่ยพวกเดียวกันแต่เวียดกงคือทหารชาวบ้านที่อยู่ในดินแดนเวียดนามใต้เวียดนามเหนือเนี่ยคือกองทัพของประเทศเวียดนามเหนือซึ่งอยู่ในประเทศเวียดนามเหนือนะครับเวียดนามใต้ก็คืนอยู่เจียนไปครับ
อืม ครับ อืม ครับ
สองพันห้าร้อยแปด สองพันห้าร้อยเก้า ลบกันพอสักพักหนึ่งเนี่ยเวียดนามใต้ก็เลยทำเรื่องนะครับเวียดนามใต้นี้ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา พอประมาณปี
อืม
สองพันห้าร้อยแปด สองพันห้าร้อยเก้า สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ยสหรัฐอเมริกาเริ่มเห็นแล้วว่าเวียดนามใต้สู้ไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเหลือได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์จีนคอมมิวนิสต์ก็สนับสนุนเวียดนามใต้ ท่าทางจะไม่ไหวสหรัฐอเมริกาก็เลยส่งกำลังทหารเข้าไปนะครับไปอยู่ในเวียดนามใต้ไปช่วยรบแล้วก็รัฐบาลเวียดนามใต้ก็ร้องขอมาที่ประเทศไทยเราว่าอยากให้จัดกำลังไปช่วยด้วยในฐานะชาติพันธมิตรนะครับ
อืม ครับ
ก็ร้องขอไปหลายประเทศเหมือนกันนะมีฟิลิปปินส์มีไทยมีสเปนออสเตรเลียนิวซีแลนด์เกาหลีใต้เนี่ยนะครับประเทศพวกนี้ซึ่งเป็นประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาไทยเราก็แรกๆเราก็ส่งเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งไปเนาะส่งเป็นหน่วยบินเล็กๆหน่วยบินวิกตอรี่ส่งเรือรบไปช่วย
อืม ครับ อืม ครับ
เวียดนามใต้บอกส่งไปแค่นี้ยันไม่อยู่แน่นอนนะครับขอเป็นกองกำลังได้ไหมนะครับก็ส่งเป็นกองกำลังไปครั้งแรกเนี่ยปีสองพันห้าร้อยสิบเนี่ย
<chuckles> อืม ครับ
เราจัดเป็นกรมนะเราเรียกว่ากรมทหารอาสาสมัครหนึ่งกรมก็มีสามกองพันเนาะคุณสิทธิชัยเนาะ
ครับ
เราก็จัดไปหนึ่งกรมกรมนี้ผมเชื่อว่าคุณสิทธิชัยเคยได้ยินชื่อกรมนี้มีสมญานามว่าหน่วยจงอางศึก
อือฮึ
Queen Cobra รอยี่สิบเอ็ดครับที่ชลบุรีนะครับนี่แหละครับอันเนี้ยคือหน่วยแรกของเราที่
อืม ครับ อ๋อ ครับ อืม
ไปนะเป็นส่งทหารอาสาก็จริงนะแต่ว่าเป็นฐานอาชีพนั้นเลยคือทหารกองประจำการ
ครับ ครับ
ครับทหารประจำการเป็นร้อยเอกพันตรีพลทหารก็เป็นพลทหารที่อยู่ใน
อืมครับ
ประจำการเลยนะครับก็มีฝีไม้ลายมือพอสมควรเลย
ครับ อืม
ชุดนี้ไปหน่วยจงอางศึกเนี่ยหรือว่ากรมทหารอาสาสมัครเนี่ยเข้าไปคู่ต่อสู้อย่างที่บอกครับไม่ใช่เวียดนามเหนือแต่คือเวียดกงเพราะว่าเราเนี่ยเขาให้ไปอยู่ใกล้ๆกับกรุงไซ่ง่อนซึ่งปัจจุบันก็คือนครโฮจิมินห์ซิตี้เมืองหลวง
อืม ครับ ครับ
ของเวียดนามนี่แหละแต่สมัยนั้นเนี่ยเมืองหลวงของเวียดนามใต้ชื่อว่าไซ่ง่อนเราก็อยู่แถวๆนั้นนะครับทำการรบ
อืม
ไปก็โดนลองของเลยนะครับเพราะว่า
<chuckles>
ฝ่ายเวียดกงเนี่ยเขายึดพื้นที่รอบๆไว้หมดมันคล้ายๆประเทศไทยที่ผมเล่าให้ฟังสุดเขตประเทศไทยอ่ะ
ครับ
นะครับแต่ว่าในเวียดนามใต้นี่มันสุดเขตมากกว่าเรานะครับคือยึดพื้นที่ต่างๆเนี่ยเยอะมากนะครับยึดได้เกือบเรียกว่าค่อนเลยล่ะ
อืม อืม
แล้วก็เวลากำลังทหารของฝ่ายรัฐบาลหรือทหารชาติพันธมิตรเนี่ยเข้าเคลื่อนที่เข้าไปเนี่ย
ครับ
ก็จะถูกโจมตีนะครับเราก็ไปสร้างวีรกรรมนะ เรามีวีรกรรมครั้งใหญ่เลยคือการรบที่ฟุกโถ
อืม ครับ
นะครับอันนี้ถ้าหลายคนคงเคยได้ยินก็คือเป็นการรบที่หนึ่งกองร้อยทหารราบของเราเนี่ยนะครับของหน่วยจงอางศึกเนี่ยถูกเวียดกงเข้าตีครับ
ครับ
เข้าตีแบบระดับกองพันเลยนะ
อืม ครับ
คือกะเอาละลายเลยนะครับ
ครับ
การรบครั้งนั้นเนี่ยคือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเข้าตีนะครับผมทำรีเสิร์ชมาค้นคว้าไปสัมภาษณ์ทหารผ่านศึกคุณสิทธิชัยเชื่อไหมว่าวันนั้นน่ะ
ครับ
มันมีชุดปฏิบัติการจิตวิทยาของเราเนี่ยเอาหนังไปฉายให้ทหารในกองร้อยดูที่ฐานดู
อืม ครับ
ทุกคนก็นั่งดูหนังกันหนังชื่อเรื่องศึกคาทูมนะชาลตันเฮสตันผมยังทันดูเลยนะเรื่องนั้นนะนะ
อืม ครับ
เป็นหนังเรื่องศึกคาทูมทุกคนก็ดูประมาณสี่ทุ่มอันนี้เฉลยนะเฉลยที่เราจับได้เฉลยเวียดกงเล่าให้ฟังว่าตอนที่หนังกำลังฉายเนี่ยมันเป็นหนังกลางแปลงคุณสิทธิชัย
อืม ครับ ครับ
มันฉายกลางแจ้งพวกเวียดกงที่กำลังจะเข้าตีเนี่ย มันก็ดูอยู่บนเขามันดูหนังเรื่องเดียวกับเรานะ
<chuckles> ครับ
อยู่เชิงเขาเตรียมเข้าตีก็นั่งรอดูดูจนหนังจบ
อืม ครับ
นะครับพอหนังจบพวกเราก็เริ่มกระจายกันเข้าที่นอนเขาเข้าตีเลยครับ
อื้อฮือ
รบกันเรียกว่าแผนผังของฐานเราอะนะ
ครับ
เฉลยจะเล่าให้ฟังว่าเขารู้ละเอียดหมดเลยนะ
อืม
บังเกอร์ปืนกลอยู่ตรงไหน
ครับ
คลังกระสุนอยู่ตรงไหนบังเกอร์บกร้อยอยู่ตรงไหนเพราะอะไรเพราะว่าทหารไทยจะจ้างชาวบ้านละแวกนั้นเข้ามาทำความสะอาดไง
อ๋อ อ๋อ
จะเข้ามากลางวันก็จะเข้ามาเป็นผู้หญิงมาทำความสะอาดจัดที่หลับที่นอนอะไรต่างๆหรือไม่ก็เข้ามาขายของ
ครับ
พวกนี้เป็นสายของเวียดกงหมดนะครับเขาเลยรู้หมดเลยข้าศึกก็เจาะเข้ามาเลยนะครับ
อืม ครับ
ก็ยิงสู้กันอุตลุดเลยก็ทำให้เกิดการต่อสู้กันอย่างรุนแรงจนถึงตีหนึ่งตีสองตีสามยังไม่เลิกนะครับข้าศึกเข้ามาในฐานได้เป็นบางส่วนแล้วนะครับหนึ่งกองร้อยสู้กับหนึ่งกองพันน่ะหนึ่งกองพันมันมีสามกองร้อยแล้วยังมีอาวุธหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนปรสปืนคอยิงถล่มเข้ามาจนกระทั่งเราเนี่ยได้ขอปืนใหญ่นะครับปืนใหญ่ของหน่วยจงอางศึกเรานี่แหละ
อืม ครับ อืม โอ้โฮ ครับ อืม ครับ
ยิงถล่มเข้ามาแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็ใช้ปืนใหญ่เข้ายิงช่วย
อืม
พร้อมกับใช้เครื่องบินสปุกกี้นะครับเครื่องบิน ซี สี่สิบเจ็ด เนี่ยที่ติดปืนกลน่ะ
ครับ
ยิงเป็นฐานยิงลงมาจากข้างล่างจากข้างบนอากาศ
อืม
เช้ามาข้าศึกล่าถอยนะครับสามารถนับศพของทหารเวียดกงเนี่ยได้ที่ไม่ได้ลากกลับไปนะที่นับเป็นศพๆเลยเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าศพ
ครับ โอ้โฮ
ในขณะที่ฝ่ายเราเนี่ยเสียชีวิตปัจจุบันเนี่ยชื่อของฝ่ายเราที่เสียชีวิตอยู่เนี่ยนะครับประมาณสิบนายเนี่ยอยู่ที่อนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกเวียดนามที่ค่ายสุรศรีกองพลทหารราบที่เก้าจังหวัดกาญจนบุรีครับอันนี้เป็นวีรกรรม
อืม อืม
โถซึ่งจริงๆเนี่ยคนเวียดนามเขาไม่เรียกฟุกโถนะครับปัจจุบันเขาเรียกว่าคือชื่อในภาษาเวียดนามเขาเรียกเฟือกเถาะนะครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็คือสมรภูมิแรกครับคุณสิทธิชัยครับที่เราเรียกกันว่าวีรกรรมที่ฟุกโถหรือเฟือกเถาะครับผมครับ
ครับ ครับ อืม นะครับ ก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่จะถึงวันที่เราคุยกันในวันนี้นะครับ อาจารย์หนุ่มครับ ก็เพิ่งมีในส่วนของพิธีรำลึกถึงวีรกรรมของนักรบไทยนะครับ ในสมรภูมิของสงครามเวียดนามด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะฮะ ยังมีเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นเกียรติประวัตินะครับ หรือว่าเป็นเกียรติภูมิของนักรบไทยในสมรภูมินี้อีกบ้างไหมครับท่านครับ
ก็หลังจากที่หน่วยจงอางศึกเนี่ยนะครับกรมทหารอาสาสมัครของเราเนี่ยเข้าไปในปี สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด วงรอบหนึ่งปีนะครับภาษาอังกฤษก็เรียก
ครับ
rotation นะหนึ่งผลัดนะหนึ่งผลัดนะบ้านเราเรียกนะครับ
อืม อืม ครับ
ก็หนึ่งปีปรากฏว่าสถานการณ์เนี่ย มันไม่ได้ดีขึ้นเลยนะอเมริกาก็ส่งกำลังทหารเข้าไปเกาหลีใต้ก็เข้าไปนะฟิลิปปินส์ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เข้าไปกันเต็มเลย
อืม อืม ครับ
นะครับก็สถานการณ์ไม่ดีขึ้นก็ขออีกขอรัฐบาลไทยว่า
อืม อืม
หนึ่งกรมเนี่ยนะสามกองพันเนี่ยมันน่าจะไม่ไหว
ครับ
ขอให้เพิ่มได้ไหมนะครับรัฐบาลไทยก็เลยมันพิจารณาดูแล้วเนี่ย
ได้
ก็เลยคิดว่า
ครับ
เราน่าจะขยายความช่วยเหลือให้กับรัฐบาลเวียดนามใต้
อื
ก็เพิ่มจากหนึ่งกรมเป็นสามกรม
ม ครับ
นะสามกรมเนี่ยในทางทหารเราเรียกว่าหนึ่งกองพลถูกไหมครับ
ครับ
นะก็เพิ่มจากหนึ่งกรมเป็นหนึ่งกองพลโดยใช้ชื่อเหมือนเดิมนะจากกรมทหารอาสาสมัครหรือหน่วยจงอางศึกเป็นกองพลทหารอาสาสมัครนะแต่อันเนี้ยมีชื่อใหม่นะครับเราเรียกกันที่คนไทยคุ้นหูกันเลยนั่นคือกองพลเสือดำ
อืม อื
นะครับ
ม
กองพลเสือดำหรือว่า Black Panther Division เนี่ย
ครับ
ที่หัวไหล่เนี่ยจะเป็นรูปเสือดำกระโดดนะครับซึ่งเราส่งเข้าไปปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ต่อ สองพันห้าร้อยสิบสอง หนึ่งผลัดยังเอาไม่อยู่ก็ส่งไปผลัดที่สองอีกหนึ่งผลัดเนี่ยประมาณ
อืม
แปดพัน นายนะครับ
ครับ
แปดพัน นายหนึ่งกองพลเนี่ยนะ
ครับ
ส่วนกรมทหารอาสาสมัครเนี่ยก็จะประมาณ สองพัน นายนะครับอัน
อืม
แปดพัน นายเนี่ยส่งเข้าไปถึงสามผลัด
ครับ
คือผลัดที่หนึ่งผลัดที่สองและผลัดที่สามสรุปแล้วสามผลัด สองหมื่น กว่านาย
อืม
รวมกับกรมจงอางศึกกรมทหารอาสาสมัครอีก สองพัน กว่านายแล้วหน่วยย่อยๆอีกต่างหากการส่งกำลังทหารของไทยเนี่ยไปในเวียดนามใต้ในครั้งนั้นเนี่ยมีกำลังพลประมาณ สามหมื่น นายครับถือว่าใหญ่มากเป็นการส่งกำลังที่แบบเรียกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะในยุคนั้นนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าไปเกาหลีใต้เราไปรบเกาหลีนะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยเราไปแค่กองพันเดียว
อืม ครับ
เราเรียกกันว่ากองพันพยัคฆ์น้อย
อืม
นะซึ่งก็สร้างเกียรติประวัติไว้ที่เนินพอกช็อปนะครับเพราะถูกทหารจีนคอมมิวนิสต์เข้าตีอย่างรุนแรง
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถสร้างวีรกรรมสังหารข้าศึกได้เป็นจำนวนมากแต่ที่เวียดนามเนี่ย สามหมื่น กว่าคนนะครับ
อืม ใหญ่มาก
โอ้โหเยอะมาก
ครับ
ใช่แล้วก็ถึงสี่ปีเพราะเป็นของหน่วยจงอางศึกหนึ่งปีถูกไหมครับ
ครับ
กรมทหารอาสาสมัครหนึ่งปีแล้วก็เป็นของกองพลเสือดำผลัดที่หนึ่ง หนึ่งปีผลัดที่สองนะอีกหนึ่งปีผลัดที่สามอีกหนึ่งปีรวมถึงสี่ปีด้วยกัน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็สามารถสร้างวีรกรรมผมได้ไปสัมภาษณ์ท่านหนึ่งนะครับคือท่านพันเอกชุบผลประเสริฐนะครับ
อืม ครับ
ท่านเป็นทหารผ่านศึกในสงครามเวียดนามท่านไปผลัดที่สองท่านได้รับเหรียญ Silver Star ครับดาวเงินซึ่งเป็นเหรียญกล้าหาญของสหรัฐอเมริกาน้อยคนมากนะที่จะได้รับเหรียญ
อืม
Silver Star เนี่ย
ครับ
วีรกรรมของท่านคือท่านน่ะเล่าให้ผมฟังว่าทหารไทยเราเนี่ย แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาข้าศึกเนี่ยพวกเวียดกงมันซุ่มโจมตีมันเป็นป่ายาง
อืม
ในพื้นที่รับผิดชอบของเราเนี่ยมันจะมีพื้นที่อยู่สองถึงสามลักษณะอันที่หนึ่งป่าทึบ
ครับ
อันที่สองเป็นป่ายางก็คือสวนยางนะครับเพียงแต่ว่าชาวบ้านเขาหนีไปหมดเพราะมันเป็นสงครามไงชาวบ้านทำยางไม่ได้ก็หนีเข้าป่งเข้าป่าหรือไปอยู่ในเมืองกันหมดมันก็เลยกลายเป็นป่ายางรกร้างภูมิประเทศส่วนที่สามเราเรียกกันว่าป่าชายเลนบ้านเราเรียกป่าชายเลนแต่ว่าทหารไทยที่ไปที่โน่นจะเรียกว่าสวอมเพราะมันไม่ได้ติดทะเลป่าชายเลนมันติดทะเล
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แต่พื้นที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นพื้นที่แม่น้ำมันเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำขัง
อืม ครับ
เดินเข้าไปเนี่ยโคลนจมเข้าไปถึงเข่า
อื้อฮือ
ฉะนั้นทหารไทยก่อนจะฝึกไปเนี่ยเขาไปฝึกที่ป่าชายเลนมาก่อนนะแถวเพชรบุรีให้คุ้นกับป่าชายเลนแต่เวลาไปจริงมันไม่ได้ติดทะเลนะมันมาอยู่ลึกเข้าไปมันเป็นสาพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำไงนะครับในเวียดนามใต้
ครับ อืม ครับ
มันก็จะเป็นพื้นที่โคลนเลนสามภูมิประเทศเนี่ยทหารไทยจะคุ้นเคยมากนะป่าทึบเนี่ยหนักที่สุดคือเดินเข้าไปเนี่ยย่ำลงไปในหลุมบังเกอร์ของฝ่ายเวียดกงเลยคือไม่รู้เลยว่าลาดตระเวนเข้าไปในฐานเขาอะ
อืม ครับ อืม <chuckles>
นึกออกไหมฮะ
ครับ
เพราะว่ามันทึบมากไงมันมองอะไรไม่เห็นมันมีแต่ป่าป่านะครับแล้วปืนจรวดไอ
อืม
เอ็ม เจ็ดสิบสอง อ่ะยิงออกไปก็ไม่ได้เพราะมันติดป่าไผ่หมด
ครับ
ติดใบไม้ติดต้นไม้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เครื่องยิงลูกระเบิดไอ้ที่เป็นเหมือนปืนลูกซองอ่ะนะครับ
อืม ครับ
ยิงป๊อกออกไปมันก็ยิงไปไม่ได้ไม่แตกอ่ะมันใกล้มันมันติดต้นไม้หมดอันนี้คือพื้นที่ป่าทึบอันที่สองคือป่ายางป่ายางนี่ท่านพันเอกชุบผลประเสริฐเล่าให้ผมฟังว่า
อืม ครับ
เวลาพวกทหารไทยถูกเข้าตีเนี่ย
อืม
เวียดกงจะวิ่งเข้าหาเราจะวิ่งเข้าใส่นะ
ครับ ครับ
อ่าเราจะวิ่งเข้าใส่พอมันวิ่งเข้ามาเราวิ่งเข้าใส่เนี่ยเวียดกงมันงงไง
<chuckles>
มันตะลึงไงก็คือหลักการ
อืม
counter attack ของหน่วยทหารจู่โจมเนี่ยคือเมื่อถูกเข้าตีเนี่ยถูกซุ่มโจมตีเนี่ยต้องชาร์จเข้าใส่นะอย่าวิ่งอย่าหนีอย่าอะไรใช่ไหมฮะ
อืม อย่าถอยนะครับ
คือต้องสวนน่ะต้องสวนน่ะนะครับ
อืม ครับ
เราก็ใช้วิธีสวนแต่จากวิ่งจากต้นยางหนึ่งไปอีกต้นยางไอ้ทางนั้นแทนที่จะวิ่งเข้ามาหาเราพอเจอแบบนี้เขามันก็วิ่งถอยมันก็วิ่งถอยจากต้นยางหนึ่งไปอีกต้นยางหนึ่งเอาต้นยางเป็นที่กำบัง
อืม <chuckles> ครับ
นะครับตัวพันเอกชุบเนี่ยท่านเจอลักษณะนี้นะครับคือข้าศึกเนี่ยซุ่มโจมตีในป่ายาง
อืม
ท่านก็ตอนนั้นท่านเป็นผู้บังคับหมวดถึงจะเป็นจ่าสิบเอกนะท่านจบจากโรงเรียนนายสิบทหารบกที่ปราณบุรีศูนย์การทหารราบค่ายธนรัตน์ท่านเล่าให้ฟังว่าคือก่อนไปเนี่ยท่านก็รบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในประเทศเนี่ยมาเยอะแล้วล่ะ
ครับ อืม ครับ
ก็พอไปก็เลยไม่ค่อยกังวล ก็มีประสบการณ์ไปแล้วตอนที่ท่านถูกซุ่มโจมตีเนี่ยข้าศึกเนี่ยมันซุ่มท่านก็เอาปืนกล
อืม
เอ็ม หกสิบ ยิงกราดออกไปหญ้าคงหญ้าคาที่มันขึ้นรกตามป่ายางเนี่ยมันก็จะถูกเหมือนกับมีดตัดมันจะกวาดกวาดเหมือนกับแทนที่จะใช้มีดตัดก็ใช้กระสุนปืนกลกวาดก็มองเห็นมีอยู่เนินเนินหนึ่งที่ข้าศึกเนี่ยซ่อนตัวอยู่
อืม ครับ
แกก็เอาปืนวางและแกก็บอกลูกน้องว่ามึงเอาระเบิดมาให้กูสักสิบลูกนะครับ
อืม ครับ
แล้วแกก็เอาระเบิดมือเนี่ยมาใส่ในเป้ของแกแล้วแกก็วิ่งชาร์จเข้าไปเลยจากต้นยางหนึ่งไปอีกต้นยางหนึ่งไอ้ทางนั้นก็ตกใจวิ่งไปก็ขว้างระเบิดไปวิ่งไปก็ขว้างระเบิดไป
อือฮึ อืมครับ
นะครับข้าศึกก็วิ่งหนี ฝ่ายคอมมิวนิสต์เนี่ยหรือเวียดกงเนี่ยเขามีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งเขาเรียกว่าอุโมงค์นะครับถ้าใครไปเที่ยวเวียดนามเขาจะเห็นคอมมิวนิสต์เขาจะช่ำชองในเรื่องของการขุดอุโมงค์
ครับ
นะครับมันก็มุดลงอุโมงค์เลยนะครับ
อืม
พันเอกชุบสมัยนั้นเป็นจ่าสิบเอกเนาะแกก็วิ่งตามเข้าไปก็เห็นปากอุโมงค์
ครับ อืม
แกก็เอาระเบิดมือที่เหลืออยู่ประมาณ สามสี่ ลูกเนี่ยยัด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 ใส่เข้าไปครับ
ครับ
เข้าไปในอุโมงค์นั่นแหละข้าศึกเนี่ยมันยิงสวนแต่ที่ยิงสวนนะไม่ใช่ปืนเล็กมันยิง อาร์พี
อืม
จี ขึ้นมาครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นป่ายางเนาะ
อ๋อ ครับ
จรวด อาร์ พี จี มันยิงจากหลุมมันพุ่งขึ้นไปพอพุ่งขึ้นไปมันก็โค้งลงดีครับ
อือฮึ อื
ในระหว่างที่มันโค้งตกลงมาเนี่ยมันไปชนกิ่งต้นยางครับ
ม ครับ
พอชนกิ่งต้นยางมันก็ระเบิดบนยอดต้นยางมันก็คือเหมือนกับฝนสะเก็ดระเบิดเนี่ย
อื้อฮือ
มันแตกจากบนหัวเราลงมาครับส่วนระเบิด สามสี่ ลูกที่แกบอกยัดแกยัดเข้าไปก็ได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นข้างในเลยนะ
ครับ
ก็คือไอ้คนยิงจรวด อาร์ พี จี ก็คงไม่รอด แต่ไอ้สะเก็ดระเบิดเนี่ยที่มันระเบิดที่
อืม
อาร์ พี จี ที่ข้าศึกยิงใส่เนี่ยมันสาดลงมาครับลูกน้องแกที่อยู่รอบๆบริเวณนั้นเนี่ยโดนกันทุกคนเลยนะครับ เจ็ดแปด คน
ครับ
คือทุกคนเนี่ยพยายามหมอบแล้วแต่ต้นยางมันจะห่างห่างกันบางคนหลบต้นยางหนึ่งหลบทั้งสี่คนเนี่ยมันจะไปบังอะไรได้ถูกไหมครับ
อืม <chuckles> ครับ
ส่วนแกเนี่ยคนเดียวเลยลงกับพื้นเพราะแกอยู่ตรงนั้นพอดีสะเก็ดระเบิดของ
อืม
อาร์ พี จี เนี่ยเสียบเข้าที่แขนขวานะแขนด้านข้างนะ
อืม ครับ
แล้วเจาะทะลุแขนมาทะลุหน้าอกของแก
โอ้โฮ โอ้โฮ
แล้วทะลุหน้าอกมาตรงราวนมปักโดออกมาครับ
ครับ อื้อฮือ
โอ้ตอนที่ท่านเปิดแผลให้ผมดูเนี่ยคือกระสุนมันโดนแขนเนาะ
ครับ
มันไม่หยุดไงมันทะลุผ่านแขนของแกจนแขนแกเกือบขาด
อืม ครับ
แล้วทะลุเข้าที่หน้าอกตรงช่องเกราะแล้วเผอิญเกราะใส่เนี่ยจะจะสังเกตมันจะมีรอยต่อระหว่างเกราะตรงบริเวณสีข้าง
อืม
ไอ้สะเก็ดระเบิดนี่มันเสียบเข้าตรงรอยข้างเกราะพอดีเลย
โอ้โฮพอดีเป๊ะ เลย นะครับ
แล้วพอดีเป๊ะเลยแล้วมาทะลุออกด้านหน้าแต่ไม่ออกเหลือแต่ปลายแหลมๆโผล่แกก็รู้สึกเจ็บแผลแกก็เอามือจับ
อืม ครับ อืม ครับ
โอ้โหแหลมโผล่มาที่หน้าอกแกเล่าให้ผมฟังนะแกก็ร้องไอ้ยากูตายแน่แกคิดอย่างนั้นนะครับ
อืม <chuckles> ครับ
แล้วแกก็ล้มลงนะครับแล้วลูกน้องเนี่ยซึ่งบาดเจ็บนอนกันเกลื่อนเลยแต่ว่าเจ็บไม่เยอะนะครับก็คลานเข้ามาพยายามช่วยแก
อืม ครับ
นะครับตอนนั้นเลือดแกออกเยอะมากแกบอกว่าเฮ้ยพี่จะไม่ไหวแล้วว่ะเลือดออกเยอะ
อืม
ก็คลานเข้ามาก็พยายามลากลากเอาตัวท่านไปนะครับแล้วก็วิทยุขอวันนั้นน่ะลูกน้องคนที่ลากแกไปอ่ะตอนที่ขึ้นไปบนฮอฮอมารับแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็เอามือให้ลุงชุบเนี่ยจับดูแผลตรงสีข้างแกบอกเอากำปั้นยัดเข้าไปได้เลย
อื้อฮือ
มันโดนสะเก็ดระเบิด อาร์ พี จี เหมือนกัน
ครับ
แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยไอ้คนที่ลากแกมาเนี่ยที่อยู่บนหอด้วยกันเนี่ยก็สิ้นลมคือเสียบนเฮลิคอปเตอร์ในระหว่างที่นำส่งโรงพยาบาล
อืม ครับ
ส่วนลุงชุบก็ไปลงที่โรงพยาบาลของสหรัฐอเมริกา นะครับคือตอนแรกเนี่ย หมอจะตัดแขนแกท่าเดียวเลยเพราะว่าแขนแกกระดูกแตกหมดเลยแกก็ยกมือไหว้ฝรั่งก็ฟังไม่รู้เรื่องนะ
อืม
ถ้าแกก็พูดภาษาไทย
<chuckles> ครับ
นะ หมอฝรั่งก็งงพูดอะไรก็คือขออย่างเดียวอย่าตัดถ้าตัดแขนขาดแขนพิการแน่
อ๋อ
เขาก็เลยไม่ตัด
ครับ
นะครับเขาก็เลยพยายามต่อแขนต่อกระดูกแกจนปัจจุบันเนี่ย
อืม
แขนแกพิการแต่ว่าก็ยังสามารถมีแขนได้เหมือนเดิม
อืม
นะครับแต่ว่าเหยียดลำบากนั่นแหละเพราะเส้นองค์เส้นเอ็นต่างๆมันต้องต่อใหม่นะครับ
ครับ
ก็เลยทำให้แกเนี่ย วีรกรรมในครั้งนี้ได้รับ เหรียญกล้าหาญจากกองทัพสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่าเหรียญ Silver Star with
อืม
with ก็คือกับนะครับ with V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 alor V A L O R
ครับ อืม
ก็คือเป็นเหรียญและมีตัว V อยู่บนแพรแถบ
ครับ
นะครับก็คือสูงกว่า Silver Star เพราะว่ามีตัว V ติดมาด้วยนะครับเพราะว่าเป็น Silver Star ที่ได้มาด้วยความกล้าหาญ
อืม ครับ
นี่คือวีรกรรมอีกท่านหนึ่งนะครับของนักรบของกองพลเสือดำในช่วงในสงครามเวียดนามครับผมครับคุณสิทธิชัยครับ
อืม นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสมรภูมินะครับที่นักรบไทยหรือว่าในส่วนของกำลังพลทหารไทยของเราเนี่ยนะครับ ไปสร้างชื่อเสียงแล้วก็ไปสร้างวีรกรรมที่บริเวณในสมรภูมินั้นเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราคนไทยเนี่ยนะครับ ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวทีเดียวครับที่ในส่วนของทหารไทยเรานั้นเนี่ยนะครับ ไปรบทั้งสงครามที่เป็นสงครามที่เปิดเผย และก็สงครามที่เป็นความลับด้วยนะครับ ที่เราเคยพูดคุยกันเนี่ยนะครับ หลากหลายสมรภูมิทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับผม
ครับ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ครับ
ท่านพลตรีสันติโรจน์ธรรมยศนะครับ หรือว่าอาจารย์หนุ่มนะครับ ที่มาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ ถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆแบบนี้ให้เราได้ตามรับฟังกันเป็นประจำด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับ ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทอง ทีมงานรายการทุกท่าน ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ และคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะตามรับฟังรายการย้อนหลังกันได้ทาง YouTube Rtarf Podcast นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน